ที่เนี่ยพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับบาทหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโบสถ์ในการหารือถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาก็ตอนนี้ก็มีการเร่งแจกวัคซีนป้องกันโรคหัดให้กับกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ
ครับเราปิดท้ายข่าววันนี้ครับคุณผู้ชมครับไปดูบริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งชาติจีนหรือว่า AVIC ผู้ผลิตเครื่องบินชั้นนำของจีนเขาบอกว่าจีนนั้นเนี่ยได้มีการทดสอบอากาศยานไร้คนขับขนาดใหญ่ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ชื่อรุ่นว่า QMX 50 นะครับเป็นผลงานที่จีนพัฒนาขึ้นมาเองประสบความสำเร็จในการบินรอบปฐมฤกษ์ที่เมือง อี้หลินนะครับในมณฑลซ่านซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับอากาศยานไร้คนขับลำดังกล่าวใช้บินบริเวณขอบอวกาศหรือว่าห้วงอวกาศที่สูงจากพื้นดินในระยะประมาณเนี่ย100 กิโลเมตรนะฮะคุณผู้ชม คือได้รับการพัฒนาโดยสถาบันอากาศยานที่ 1 ซึ่งเป็นหน่วยงานในเครือข่ายของ AVIC โดยส่วนประกอบทั้งหมดระบบเครื่องบินล้วนอยู่ในสภาพดีหลังจากประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรก QMX 50 นับเป็นอากาศยานไร้คนขับรุ่นแรกที่มีความสูงการบินเนี่ยสูงและก็ความเร็วต่ำและมีอัตราส่วนของความยาวปีกสูงมากขณะเดียวกันนั้นเป็นอากาศยานขนาดใหญ่รุ่นแรกที่มีลำตัวคู่ขนานกว้างอีกทั้งยังเป็นแพลตฟอร์มอากาศยานไร้คนขับขนาดใหญ่ระบบไฟฟ้าซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียวนี่เป็นแพลตฟอร์มแรกของบริษัทนี่ฮะคุณผู้ชม คือบินได้สูงเนี่ยถึง100 กิโลเมตร
ค่ะ
จากพื้นดินนะฮะ
เอาละค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะของผ่าประเด็นโลกในวันนี้นะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มูลนิธิยังมีเรา โดยสถานีข่าวท็อปนิวส์และผู้ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานการกุศล ภายใต้โครงการยังมีเราปั่นปันสุขหยุดมะเร็งนำโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทท็อปนิวส์ดิจิทัลมีเดียจำกัด ได้เข้ามอบเงินบริจาคจำนวน 2 ล้านบาท